ไปต่อกันที่จังหวัดสงขลาค่ะบูรณาการ
ค่ะ
สิบหก อำเภอ สี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุเตรียมรับกับสถานการณ์อุทกภัยค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ นายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ประธานเปิดฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดกรณีอุทกภัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตรียมพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดู ในรูปแบบการฝึกซ้อมบนโต๊ะ โดยมีนายชวลิตนิธรรัตน์
ค่ะ
หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลา และมีกลุ่มเป้าหมายของการฝึกประกอบด้วย หัวหน้าหน่วยงานและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยจังหวัด อำเภอทั้ง สิบหก อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ แห่งประกอบด้วย เทศบาลตำบลท่าพระยา องค์การบริหารส่วนตำบลนาหม่อม องค์การบริหารส่วนตำบลสำนักแต้ว และองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะใหญ่เข้าร่วมค่ะ
ค่ะโดยกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้มีข้อสั่งการให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตรียมพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนประจำปี หกห้า นะคะโดยการจัดทำแผนเผชิญเหตุอุทกภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจตลอดจนการซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยจังหวัดและคู่มือบัญชาการเหตุการณ์สำคัญสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดกรณีอุทกภัยให้แก่หน่วยงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยจังหวัดเพื่อที่จะเป็นการทดสอบกลไกการปฏิบัติงานตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยของจังหวัดเพื่อวิเคราะห์ประเมินและทดสอบความพร้อมของสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดในการปฏิบัติหน้าที่และเพื่อวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของแผนเผชิญเหตุอุทกภัยพร้อมทั้งวางแผนในการพัฒนาแผนและคู่มือให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจในการตั้งรับเพราะว่าภาคใต้ของเราช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะเข้าสู่ หน้าฝน